นี่คือเอลฟ์ผู้อยู่เบื้องหลังเทศกาลคริสต์มาสตัวจริง คริสต์มาสเอลฟ์ผู้ทำงานให้ Santa Claus เขาไม่ใช่เอลฟ์ในตำนานนอร์สของสแกนดิเนเวีย และชนเผ่าเยอรมัน ที่มีรูปร่างสูง สง่างาม และดูอ่อนเยาว์บ้างก็เป็นนักรบ บ้างก็เป็นเอลฟ์มืด คริสต์มาสเอลฟ์ถูกนิยามว่าเป็นเอลฟ์ยุคใหม่ ปรากฏขึ้นครั้งแรกในงานเขียนของลูอิซาเมอัลคอร์ดเมื่อคริสต์ศักราช 1856 ก็มาอยู่นะ คริสต์มาสเอลฟ์เป็นเอลฟ์อารมณ์ดี ตัวเล็กจิ๋วเดียว สวมชุดเขียวหรือแดง หูแหลมใหญ่ เน้นน่ารัก พวกเขาอาศัยอยู่กับ Santa Claus ที่ขั้วโลกเหนือ มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยลุงซานต้า งานหลักๆ คือเตรียมของเล่นอยู่ในโรงงาน แบบร้องรำทำเพลงไปด้วย แล้วก็คอยดูแลกวางเรนเดียร์ให้ด้วย เรียกได้ว่าเตรียมความพร้อมให้ลุงซานต้าแบบสุดๆ ในการเอาของเล่นไปแจกเด็กๆ ตามบ้าน ทางปล่องไฟ สมกับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเทศกาลแห่งความสุขไหมครับ ทุกวันนี้คริสต์มาสเอลฟ์ก็กลายเป็นอาชีพในชีวิตจริงไปแล้ว พวกเขามีหน้าที่เป็นไกด์ที่ให้ความบันเทิงกับผู้มาเยี่ยมชมสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาส แล้วถ้าอยากทำอาชีพนี้ต้องไปที่ไหน คำตอบคือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีธีมคริสต์มาส เช่น ในประเทศฟินแลนด์มีสวนสัตว์ชื่อแลบแลนด์ที่นี่มีจุดเด่นเป็นฟาร์มกวางเรนเดียร์ที่นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมน้องได้อย่างใกล้ชิดท่ามกลางบรรยากาศเมืองจำลองในธีมหมู่บ้านซานต้างานดูน่าสนุกมากจริงไหมครับ แล้วได้ค่าตอบแทนเยอะด้วยนะ Merry Christmas ทุกคนนะครับ